สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรสสุคนชัยเทพ ชื่อเล่นชื่อน้องครีมค่ะ มาจากชั้นประถมปีศึกษาชั้นที่1/2ค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้ไปศาลเยาวชน เพราะได้ไปดูห้องขัง ห้องขังชายน่ากลัวมาก และได้ไปนั่งบัลลังก์ค่ะ และได้กินขนมด้วย หัวหน้าใจดีมากค่ะ และได้ให้ความรู้หนูมากมาย หนูขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาคภพเรียกวัฒน์ชื่อเล่นชื่อนโมครับ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่1/2ครับ ดีใจและตื่นเต้นที่ได้ไปทัศนศึกษาที่ศาลเยาวชน และเจอป้าหัวหน้าและคณะพาผมไปดูห้องพิจารณาคดีผมได้นั่งเก้าอี้บัลลังก์ของผู้พิพากษาผมรู้สึกดีใจมากครับ และลุงตำรวจพาผมไปดูห้องขังชายมันน่ากลัวมากเลยครับ ต่อไปผมจะไม่กระทำความผิดแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีทัศน์ พึ่งสอน ชื่อเล่นชื่อน้องโดมอนครับ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่1/2ครับ ผมดีใจมากครับที่ได้ไปทัศนศึกษาที่ศาลเยาวชน ผมได้เจอกับลุงตำรวจ ลุงตำรวจพาผมไปดูห้องขัง ห้องขังนั้นสกปรกมากและคับแคบ ผมไม่อยากเข้าไปอยู่ในห้องขัง ตอนโตผมจะไม่กระทำความผิด ถ้ากระทำความผิดผมจะเข้าไปอยู่ในห้องขังครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิติกรเช่งเหมาครับ ชื่อเล่นชื่อฟีฟ่าครับ ผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2/1ครับ ผมตื่นเต้นมากที่ผมได้ไปทัศนศึกษา และผมได้ข้อคิดดีๆ เช่น ไม่ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรัญญู นิจรันกุลครับ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนจอยครับ ก่อนที่ผมจะไปที่ศาลเยาวชน ผมไม่เคยอาบน้ำเองเลย แต่เมื่อถึงวันที่ไปศาลเยาวชน ผมได้พบกับป้าหัวหน้า ท่านให้ข้อคิดกับผมว่าต้องช่วยเหลือตัวเอง ตอนเย็นกลับไปถึงบ้าน ผมจึงทดลองอาบน้ำเอง และทราบว่าการอาบน้ำไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิพิมพ์ นามสกุลสรรพวรพลค่ะ หนูศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนจอยค่ะ การที่หนูได้ไปทัศนศึกษาที่ศาลเยาวชนครั้งนี้ หนูรู้สึกดีใจ เพราะป้าหัวหน้าและคณะให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และป้าหัวหน้าก็ให้ความรู้แก่หนูกลับมาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภัสสุตายิ่งยง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนจอยค่ะ จากการที่หนูได้ไปศาลเยาวชนและครอบครัว หนูได้ไปดูห้องขังของเด็กชายและห้องพิจารณาความ ทำให้หนูได้มีความรู้ต่างๆเพิ่มขึ้น และหนูประทับใจคนที่นั่นมาก เพราะเขาใจดีและทำให้หนูได้รู้สิ่งที่ยังไม่ได้รู้ และสอนให้หนูเป็นคนดี และหนูจะไม่ลืมคำพูดของคนที่นั่น และจะไปเยี่ยมเยียนอีกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์ใจเย็น ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนจอยครับ ผมได้ไปทัศนศึกษานอกสถานที่ คือที่ศาลเยาวชนและครอบครัว ผมรู้สึกประทับใจมาก เพราะคนที่นั่นให้การต้อนรับผมอย่างดี และให้ความรู้ผมมากมาย โดยเมื่อก่อนผมได้เป็นคนใจร้อนและขี้โมโห เมื่อป้าหัวหน้าสอนให้ผม ผมก็ใจเย็นลงและอารมณ์ก็เย็นลง ผมจะทำตามที่ป้าหัวหน้าศาลบอกไปตลอดไป และผมจะไม่ลืมคำพูดของป้าหัวหน้าศาลและทุกๆคนที่นั่น ถ้ามีโอกาสผมจะไปอีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปทิตา อินโสม ชื่อเล่นชื่อตาวค่ะ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ค่ะ ของหนูก็คือระงับอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เวลาโมโห คุณป้าหัวหน้าให้วิธีมาปรับปรุงแก้ไขก็คือ เวลาเราระงับอารมณ์ไม่ได้ เราก็ควรหลีกเลี่ยงจากสถานที่นั้นไปสถานที่อื่น แล้วก็พูดในใจตัวเองว่าระงับอารมณ์ไม่ได้ ระงับอารมณ์ไม่ได้ ระงับอารมณ์ไม่ได้ ถึงหนูจะทำได้แม้เพียงบางครั้งแต่หนูก็จะพยายามทำต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณิตแซ่อุ้ยครับ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเฟิร์นครับข้อเสียของผมนั่นก็คือ เวลาพ่อทำงานผมไปแหย่พ่อ เพื่อให้พ่อมาคุยกับผม ป้าหัวหน้าที่อยู่ในศาลเยาวชน ให้ข้อคิดกับผมว่าถ้ามีอะไรจะคุยกับพ่อให้เขียนใส่กระดาษแล้ววางไว้ครับ ผมก็เอาข้อคิดจากป้าหัวหน้าที่ศาลเยาวชนมาใช้ทำให้ผมรู้สึกสบายใจขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเพชรทองสกุล ชื่อเล่นเพชร มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่4/1ครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ที่ได้ไปทัศนศึกษาที่ศาลเยาวชนและครอบครัว เพราะคุณป้าและพี่ๆได้ให้ความรู้กับผมและข้อคิดต่างๆเกี่ยวกับศาลเยาวชน สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคุณป้าและพี่ๆที่ให้ความรู้กับผม ผมจะนำความรู้และข้อคิด ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และผมจะไม่หลง เข้าไปในห้องขังครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชยาเกื้อฉิม ชื่อเล่นชื่อน้องซอค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1ค่ะ หนูประทับใจที่ได้ไปศาลเยาวชนในครั้งนี้ เพราะศาลเยาวชนได้ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่หนูมากมาย และโตไปในอนาคต หนูอยากจะเป็นผู้พิพากษา เพราะผู้พิพากษามีความยุติธรรมแก่เด็กและเยาวชนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยานิกาสุขาประดิษฐ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิ้งค่ะ ประจำชั้นอยู่ห้องป.4/2 ค่ะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้ไปทัศนศึกษาที่ศาลเยาวชนค่ะ เพราะพวกเขาที่นั่นได้นำความรู้ กระบวนการยุติธรรมให้หนูค่ะ สิ่งที่หนูได้รับคือการไม่กระทำผิดค่ะ และสิ่งที่ได้นำไปปรับใช้ก็คือเราไม่ควรกระทำผิดต่อสังคมค่ะ
รู้สึกประทับใจมากครับที่ได้ไปทัศนศึกษาที่ศาลเยาวชนครับ เพราะว่าทุกคนที่นั่นให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองมากครับ ความรู้ที่ได้จากศาลเยาวชนก็คือ กระบวนการทางยุติธรรมที่สามารถให้ผมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่าที่เคยเป็นครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนกการถาปนาชัยนุกูล ชื่อเล่นชื่อมิมี่ค่ะ อยู่ห้องป.4/1 ค่ะ รู้สึกที่หนูได้ไปทัศนศึกษาที่ศาลเยาวชน หนูรู้สึกดีใจเพราะได้ความรู้และได้นั่งเก้าอี้บัลลังก์ หนูตั้งใจเรียนหนังสือและเป็นผู้พิพากษาให้ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณทองเงินกาย ชื่อเล่นชื่อพรีมค่ะ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่4/1ค่ะ จากการ ที่หนูไปทัศนศึกษาในครั้งนี้ หนูรู้สึกภูมิใจและได้ความรู้เกี่ยวกับบทลงโทษ และได้ไปดูห้องกักขังชาย ที่เล็กและไม่น่าอยู่ แล้วก็ขาดความ อบอุ่นและอิสรภาพ หนูเห็นแล้วไม่น่าดู หนูจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตอาจวัฒนาวีรชัย ชื่อเล่นชื่อวินครับ มาจากห้องป.4/1 ผมรู้สึกประทับใจมากครับ ที่ได้ไปศาลเยาวชนและครอบครัว เพราะพี่ๆและคุณป้าต่างก็ต้อนรับผมเป็นอย่างดี และพี่ๆคุณป้า ยังพาผมไปห้องพิจารณาคดีด้วยครับ และผมได้นั่งบัลลังก์ของผู้พิพากษาด้วยครับ ผมรู้สึกอยากเป็นผู้พิพากษาขึ้นมาครับ เพราะผู้พิพากษาคือผู้ที่ให้ความยุติธรรมแก่เด็กทุกคนครับ